ในกระเป๋าเองต้องมีเนื้อ
โอ้ยผมไม่ได้พกเนื้อมา
เอามาเร็วๆลุงไม่ไหวแล้ว ลุงหิว
ลุงยังใช่คนอีกไหมเนี่ย เนี่ย ลุงเป็นอะไรเนี่ย ลุงใช่คนอยู่ไหมเนี่ย
เอาเนื้อมา อ้า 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 พอแล้ว
เอาเนื้อเหรอลุง
ลุงอ้า อ้า
เอาเนื้อเหรอ สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้นะทุกคนผมจะเข้าไปหา ก็คือไม่ได้ไปหาแล้วก็จะกลับไปดูตรง ตรงที่พักหรือว่าบ้านของลุงกะเหรี่ยงนะไม่รู้ว่าตอนนี้ลุงอยู่หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้มานานแล้วนะแล้วก็ลุงกะเหรี่ยงนี่ผมเจอเขาอยู่ไม่กี่ครั้งนะไม่รู้ว่าเขาจำผมได้หรือเปล่าแล้วก็ ตอนนี้ผมก็มาเป็นช่วงประมาณ เที่ยงแล้วนะทุกคนแต่แสงแดดไม่มีเลยเพราะว่าฝนตกนะแล้วก็ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็เข้ามาคนเดียวนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะครับทุกคนทางเข้า ที่พักหรือว่าบ้านของลุงนั่นเอง แล้วก็นี่ก็ ฝนตกตลอดเลยนะดูฟ้ามืดดิ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงนะฟ้ามืดได้ขนาดนี้อ่ะ อืมเดี๋ยวดิ ผมว่านะ ยุงน่าจะเยอะนะทุกคนพวกยุงอะไรมันนะเพราะว่า มันค่อนข้างชื้นเลยนะตรงเนี้ยเนาะ ก็คือ ปีนี้เป็นปีที่แปลกนะทุกคนฤดูร้อนแม่งแบบ ฤดูร้อนอะนะฝนแบบดันตกอะตกประมาณสามสี่วันละ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แปลกมากเลยนะฝนตกอะ เอาดูดิช้ำหมดเลยเนี่ย ที่นี่น่าจะตกทุกวันอะ ที่นี่อะนะตกทุกวันแน่นอนแหละ แค่จะกลับไปเยี่ยมกระต๊อบนะ ผมว่าไม่น่ามีใครอยู่แล้วแหละ เพราะว่าก็ไม่เจอพี่เสือลงคลิปพี่เสือก็ไม่ได้มาที่นี่เลย แล้วก็ไม่เจอใครมาเลยนะ แต่รอยมันก็ พูดถึงมันก็ยังมีคนเดินอยู่นะเนี่ยเนาะ แต่ ทางแห้งๆนี่คือโดนเดินบนเนี่ยโคตรดังเลยนะทุกคนแต่ตอนนี้คือ มันแบบ มันเปียกไปหมดแล้วอะ เนอะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เดินไปดูเงียบๆแล้วกันเผื่อเจออะไรแปลกๆข้างทางนะ ฟ้ามืดจัดเลยวันนี้ ใกล้ถึงแล้วแหละ ถึงแล้วเว้ย มีคนอยู่หรือเปล่า แป๊บนึงนะผมขอเดินดู ข้างๆไร่นี่ก่อน ทำไมมันดูแบบ โล่งๆก็เหมือนมีคนมาถางเลยเนาะ น่าจะมีคนมาถางนะ ทุกคนว่าไหมน่าจะมีคนมาถางเนาะ เหมือนมีคนมาถางเลย เดี๋ยวไปที่กระต๊อบกันเลยดีกว่า นี่เหมือนไม่มีคนอยู่เลย
ไอ้หนุ่ม
สวัสดีครับ ใครเนี่ย
เอ็งเข้ามาทำอะไร
ใครวะ เฮ้ย ลุงเก๊าปะเนี่ย ฮะ
เอ็งพอจะมีเนื้อให้ลุงกินไหม
เนื้อลุงเอาไปทำอะไรอ่ะ
ลุงหิวเหลือเกิน
นี่นี่ลุงใช่ลุงเก๊าไหมเนี่ย
เออ
โอ้ลุงเก๊าเหรอไม่เจอกันนานเลยนะลุงนะ
เอ็งพอจะมีเนื้อให้ลุงกินไหม
เอาลุงจะกิน
เอ็งใช่ไอ้ตั้มหรือเปล่า
ใช่ลุงใช่แต่ลุงลุงนั่งคุยกันก่อนก็ได้ เฮ้ย
ลุงหิวเหลือเกิน
ลุงลุงนั่งคุยกันก่อนเดี๋ยวผมจะอยู่แล้วนะลุงอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เออ ลุงหิวเนื้อเหรอ
ในกระเป๋าเอ็งมีเนื้อไหม
ไม่ไม่มีอะไรเลยครับ
ลุงรู้ว่าเอ็งเอาเนื้อมาให้ลุง
ลุงเก๊าทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ขอกินเนื้อหน่อย
แล้วลุงไม่ได้กินข้าวเหรอลุงไม่หิวข้าวเหรอ
ลุงหิวเหลือเกิน
หิวข้าวเหรอ
ลุงอยากจะกินเนื้อ
ใจเย็นลุงใจเย็น ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น คุยกันก่อนลุงคุย
ลุงด้วย
ฮะ ลุงอยากจะกินเนื้อเหรอ
ลุงหิวไม่ไหวแล้ว
ทำไมลุงถึงอยากจะกินเนื้อบอกผมได้ไหม
ช่วยลุงหน่อยได้ไหม
ผมถามว่าทำไมลุงถึงอยากจะกินเนื้อ ฮะ ลุงเก๊าจริงนะเนี่ยทุกคนเป็นอะไรวะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะทุกคนดูดิ
เอาเนื้อมาให้ลุงหน่อย
ผมไม่มีเลยนะในตัวผมเนี่ย ผมจะหาจากไหนให้ลุงอะ
เอาเองไง
ฮะ
ในกระเป๋าเองต้องมีเนื้อ
โอ้ยผมไม่ได้พกเนื้อมา
เอามาเร็วๆลุงไม่ไหวแล้ว ลุงหิว
ลุงยังใช่คนอีกไหมเนี่ย ถ้าลุงยังตามผมมานี่ผมไม่สนแล้วนะลุงนะถึงจะเป็นลุงก็เถอะ
ลุงหิว
ลุง ผมว่าลุงนี่ไม่ปกติละ
เอาเนื้อมาให้ลุงเร็วๆ เอ็งจะเดินหนีไปไหน
ผมไม่ได้เดินหนีผมเดินไปเรื่อยๆอ่ะแล้วลุงจะตามผมมาทำไมอ่ะ
ลุงอยากจะกินเนื้อ ในกระเป๋าเองต้องมีเนื้อแน่ๆเลย
ถ้ายังตามมานะทุกคนผมไม่ปล่อยนะถึงจะเป็นลุงเกากันเถอะ ตรงนี้ตามมาเรื่อยๆเลยนะ
เอาเนื้อมาให้ลุง
ลุงมาดิ ลุงอยากกินเนื้อลุงมาดิมา ลุงยังจะตามผมนะ
นี่
เดี๋ยวลุงเจอผมเบอร์ยาหมี่อะ
เอาเนื้อมา
คอยไปลุง
ในกระเป๋าเองต้องมีเนื้อแน่ๆ
ทำไมลุงมาขอเนื้ออย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเลย นี่นะ
เออ ลุงไม่ไหวแล้ว
นี่นะทุกคนยังไม่มีใครแบบ ยังไม่มีใครรับเลยนะ ชิ้นนี้ อย่างไรก็ติดต่อผมมาเลย เดี๋ยวผมจะลองใช้นี่แหละมา ทำไมลุงถึงอยากจะกินเนื้อลุงบอกผมมาสิขอเหตุผล ข้าวก็ไม่กินทำไมถึงไม่กินข้าวล่ะ
เอาเนื้อมาให้ลุง
ทำไมอ่ะ
ลุงไม่ไหวแล้ว
ผมไม่อยากทำลุงเลยนะเนี่ย ลุงกลับไปได้เปล่า
ลุงอยากจะกินเนื้อ
ผมไม่มีให้ไง
เอามา
ลุงจะเอาไงฮะ ลุงจะกลับไปดีๆผมผมไม่อยากทำลุงเลยนะเนี่ย
ทำไมเองไม่เอาเนื้อมาให้ลุง
ผมไม่มีไงถ้าผมมีผมก็ให้ลุงไปแล้วเนี่ย ลุงเข้าใจเขาว่าไม่มีแบบแล้วลุงมาขอผมอย่างเงี้ย ลุงเป็นอะไรเนี่ยลุงใช่คนอยู่ไหมเนี่ย
เอาเนื้อมา อ้า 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 พอแล้ว
เอาเนื้อเหรอลุง
ลุงอ้า อ้า
เอาเนื้อเหรอ ทำไมถึงอยากกินเนื้อผมถามเลยดิ
เออ
ฮะ
ลุงไม่รู้ ปล่อยลุงไม่เถอะ ลุงไม่ไหวแล้ว ช่วยลุงด้วย
ว่าลุงไม่ใช่คนแล้วมั้งเนี่ย
เออ ลุงอยากจะกินเนื้อ
ไปลุงถ้าลุงลุกได้ลุงรีบไปเลยไป ไปไปเลย
ช่วยลุงด้วย
ไปให้ไวเลยนะลุง
ลุงไม่อยากจะเป็นแบบนี้
แล้วลุงเป็นไรเนี่ย
ช่วยลุงด้วย
ไม่ต้องตามผมมาแล้วนะ
ลุงไม่ไหวแล้ว
ลุงแก่เป็นไรวะทุกคน
แบบนี้เลย
ทำไมถึงเขาถึงเป็นอย่างนี้วะ ผมเจอเขาครั้งล่าสุดนี่เขายังไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นพวกผีเลย
ต้องช่วยลุงนะ
แต่ผมว่านะ แปลกๆนะทุกคน ในความคิดผมเลยนะ เขาต้องโดนอะไรๆสักอย่างหนึ่งเพราะว่า ผมเห็นเขาบอกผมว่า ช่วยลุงด้วยไอ้นี่คือ ผมว่าต้องโดนอะไรสักอย่างนะตอนเนี้ยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ เขาก็ยังย้ำอยู่ว่าช่วยลุงด้วยนะแบบลุงไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะ อืม แต่ ผมดูอย่างนี้นะ คล้ายๆกับพวกผีเลย ที่แบบคนอยู่ในป่าแล้วก็แบบ มันไม่ใช่เชิงว่าผีดิก็แบบว่าเหมือน สติหลุดแบบคนอยู่ในป่านะสติหลุดแบบหิวจนแบบอะไรไม่รู้อะ หิวจนแบบ ยังไงผมอธิบายไม่ถูกนะ แต่ลุงแกคล้ายๆเลยนะ แต่เมื่อกี้นี่คือผม นี่นะ ผมถือไปใช่ไหมผมไม่อยากทำเขาจริงๆนะผมก็กำไว้ในมือเฉยๆแล้วก็ ต่อยเขาไปนะ ต่อยไปในช่วงท้องอ่ะ อืมไม่อยากทำจริงๆก็ถือว่าผมยังมองว่าเขาเป็นลุงผมอยู่เลยนะเนี่ย เพราะผมเมื่อก่อนผมก็เจอเขาอยู่ประจำเลยนะ <sighs> มาเจอลุงในสภาพอย่างนี้เนี่ยเอายังไงดีวะทุกคน ต้องหาวิธีช่วยเขาอีกอะดิ ทำยังไงดี ตอนนี้ อืม ค่อยว่ากัน ไปกันต่อ ไม่คิดผมไม่ได้ตามหาแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ย ผมอาจจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะทุกคนถ้าแบบไม่ได้ตามหาไม่ได้ตั้งใจตามหาใครนะ มักจะเจอแต่เวลาตามหาจริงๆแล้วไม่เจอ อันนี้คือมาเจอลุงเกาที่แบบผมเมื่อก่อนผมตามหาแบบ โอ้โหตามหาประจำเลยอะทุกคน ตลอดเลยนะยันที่พักเขาผมไปประจำมาก ตอนนี้คือ <sighs> มาเจอในสภาพอย่างนี้ แต่ผมจะลองสืบดูนะว่าเขาให้ผมช่วยอะไรตรงนี้แหละ เพราะว่า เขาย้ำอยู่ผมว่าต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนแหละ โอเคเลยทุกคน งั้นก็ น่าจะมีเท่านี้แหละคลิปนี้นะ เจอกันคลิปหน้าเลยกันทุกคนเดี๋ยวจะมาตามดูใหม่ลุงเกานะอาจจะ ถ้าลุงยังเป็นอย่างนี้นะผมว่าผมอาจจะมาหลายครั้งแน่นอนมาช่วยลุงเขาด้วยแล้วก็ลองเอาเนื้อแล้วก็ลองคุยกับเขาดูนะเอาเนื้อมาให้เขากินนะทุกคน งั้นก็ เจอกันในคลิปหน้าเลยครับทุกคนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็ เจอกันคลิปหน้าเลยครับบ๊ายบายครับทุกคน